ขนมชั้นสวัสดีค่ะ
มันมีกี่มือแม่ดู
หอมมาก แต่อันนี้ต้องเคี้ยวดีๆเลยนะ มันจะติดคอได้ค่ะ
มันนี่เลยอ่ะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10
อุ้ยขอโทษค่ะทุกคน
ชิว ขนมชั้นขนมชั้น โอ้ ว้าวว้าวว้าว ว้าว แม่ค่ะแม่ไม่ต้องเอาแล้วนะหนูจะกินเอง
อะไรหรอ
โยโย่จะโยโย่ไม่ให้แม่กินหรอก
อ้าวแม่กินด้วยสิ
มันให้ของแม่หรอก
โอ้ เดี๋ยวแม่สับให้นะ ยายแป้วทำไมเอาช้อนเหมือนกันอ๋อมีไข่ตุ๋น ทุกคนอาหารอยู่วันนี้นะคะก็จะมีในส่วนของ ข้าวแซลมอนที่ยูชอบแล้วก็ไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋น ไข่หมา ไข่หมา
อย่าไปพูดอย่างนั้น ไม่ได้ลูกมาไม่สับไข่
ไม่ต้อง
แซลมอนให้
เจ
นี่ยูตักน้ำปลาใส่ข้าวกับแซลมอน
ปี ไป เนี่ยมันทำอาหารญี่ปุ่นเลย
ใช่
ไหนที่พี่จิไปกินกับยูเลย
ใช่น้องคิดถึงพี่ตีเหรอคะ
ใช่ค่ะอยากให้พี่จิมา กินอันนี้ด้วย
จริงเหรอ
ตั้งเป็นแบบนี้นี่เลย เห็นแล้วนะนี่ไงไทยที่เรานอน บ้านไทยค่ะ
ทายสิเรานอนบ้านใครคะ อ่ะเอาก่อน โอ้โห
บ้านไทยอร่อยมาก
เออยายแป้ว
กินแล้วก็กินได้ เดินไปเรียนเป็นที่แล้วเราพัดพอเธอ
แล้วก็หยิบข้าวหยิบส้มอะไรมาเตรียมมาตรงนี้ด้วย ก็ต้องกลัวแล้วก็ อ๋อ
มันอร่อยมาก
จริงเหรอคะ นะคะ
นี่เองค่ะ
อ๋อโอเคแม่สับไว้ให้ก็พอยูแค่ใส่น้ำปลาแล้วก็กินเองนะ โอเคไหม แม่ก็ นึกว่ายูเป็นเบบี โอเค เอาค่ะ กินเองค่ะยูบอก
มันก็เรื่อง
แล้วไปไหนพี่ไม่เห็น เขาบอกว่ารักยูจินมาก
ให้มันมีรักคนเดียวกับป๊าป๊าค่ะ
โอเคค่ะ
อย่าเคาะเสียงดังเขานอนอยู่นะ
แล้วใครนอนอยู่เนี่ยเราต้องพูดเสียงเบาใครนอนอยู่
พี่ที่บ้านเราไง อยู่ เดี๋ยวที่บ้านเราอย่าแต่เขามาแล้วเขาตกใจ
ยูเป็นเจเจแล้วเหรอ
เด็กน้อย
เด็กน้อยค่ะ
ไหนได้ยินไหม อยู่ที่บ้าน
ใครอะคะ
ที่บ้าน FC
บ้าน FC เหรอ
ใช่อะเขามาถ่ายรูปแม่ว่าเพราะว่าแม่พูดเสียงดัง
ก็เขามาถ่ายรูปไม่ดีเหรอ
ถึงทุกนาทีแล้วแต่ก็ น่ารัก
แล้วถ้า FC เจออยู่ FC ขอถ่ายรูปได้ไหมคะ
ได้ได้ได้
หรือจะทำยังไงเจ้าขอถ่ายรูป
ให้ FC น่ารัก
ไหนลองทำสิ
จบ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 
ขอน้องยูจินค่ะขอถ่ายรูปหน่อยค่ะทำยังไง
ขอบคุณค่ะ
เราจะทำท่ายังไง
ได้ค่ะ
เห็นเมื่อคืนไม่ให้ถ่าย เห็นเมื่อคืนพี่จะถ่ายแล้วยูไม่ให้ถ่าย
ที่ไหน
ที่สนามเด็กเล่น
อ้าว
ทำไมหรอ ทุกคนขอ100,000หัวใจหน่อยนะคะ
มันขาคือควรจะอยู่ได้ไหม
นะ
มันอยู่กับแดดดี้ไหม
ใครนะ
วันน่ะ
อยู่ค่ะ
แล้ววันอยู่ไหน
อยู่หาดใหญ่กับนาลี่
แล้ววันอะไรกับแดดดี้อยู่
บอล น่าจะเที่ยวอยู่ค่ะ ทำงานร้องเพลง กับหน้า MC2
แล้วแดดดี้ล่ะ
น่าจะนอนอยู่ค่ะ
อยู่ที่ไหน
หาดใหญ่ค่ะ
แล้วป้านานล่ะ
หาดใหญ่ค่ะ
แล้วป้านานนอนที่ไหน
มาบ้านนาลี่ค่ะ
แล้วป้านานมีผ้าห่มไหม
ผ้าห่มมีค่ะ
แล้วเตียงนอนล่ะ
มีค่ะ
แล้วเสื้อล่ะ
มีค่ะ
แล้ว โซฟาล่ะ
มีค่ะมามีซื้อไว้ให้หมดแล้วค่ะ
แล้วไอติมล่ะ
ไม่มีค่ะ
แล้วขนมปังล่ะ
ไม่มีค่ะ
แล้วแก้วล่ะ
ไม่มีค่ะ
อ๋อแล้วมีอะไรอ่ะ เรามีอะไรบางอย่าง
เดี๋ยวป้าแนนก็มาอยู่กับยูแล้วไง วันที่ 10เนี่ย
เย
กิน้ข้าวเร็ว
มาเช็ดน้ำหนัก
ยูกินข้าวก่อน
กินข้าวก่อน
กินเยอะๆ เป็นยังไงลูก
เปรี้ยว
เปรี้ยวอะไรไม่เคี่ยว
เปรี้ยวก็เป็นน้ำตาล
น้ำตาลมันหวาน น้ำปลามันเค็ม มะนาวมันเปรี้ยว เป็นยังไงคะ
ได้กินแกงแต่งหน้าหมอ
เยี่ยม พี่บอกว่ายูจินแต่งหน้าสวยมาก อยากให้ยูจินไปแต่งหน้าที่บ้าน
อยู่บ้านเนี่ย
บ้านของพี่ๆน่ะ เหมือนที่ป้าแจ็คไปแต่งไงยูไปแต่งได้ไหม เพราะว่าอะไรคะ
บ้านนี้ก็มีอ้ออี้ค่ะมีอันนี้ด้วย
ก็ถามว่าถ้ายูจินรับจ้างแต่งหน้าให้คนอื่นคิดราคาเท่าไหร่คะ
210 บาท
210 บาทค่ะ แพงไหมคะ
แพงค่ะ
ต้องสู้ราคานะคะ
เจ้าหัว
210 บาทนี้พี่ๆต้องสู้ราคานะ พูดตรงๆ ใช้เครื่องสำอางแบบในห้างหมดเลย พี่ๆบอกว่าลดหน่อยได้ไหมราคา
ไม่
ไม่ลดนะคะ 210 บาทไม่ลด
ไม่รู้จริงค่ะ
ไม่ลดจริงด้วยค่ะ ต้องเข้าใจด้วยนะคะ เพราะว่าแป้งที่เราใช้เป็นยังไงคะ
สวย
สวย เขาบอกอะไรต้องจองทางไหนคะ
จะทำนู่นเลยค่ะ
ทางนู่นเลยค่ะ ใครอยากแต่งหน้านะคะ จองทางนู่น แนะนำพี่ๆทุกคนนะคะ ให้จองทางนู้น เพราะว่าช่างอยู่ทางนี้ค่ะ ก็เลยต้องจองทางนู้น ใช่ไหมคะ น้องพูดเก่งมาก อุ๊ย จะ200,000หัวใจแล้ว
แม่
จ๋า
ฉันอยู่มีน้ำเย็นน่ะ
จริงเหรอ
ใช่
จ๋าดีใจด้วยนะ
ไปนะ
แม่อยากกินน้ำเย็นบ้าง
โอเคอย่าดวงให้ เอาไป
ยูค่ะสมมติว่ายูไปเที่ยวแล้วยูเจอเด็กคนหนึ่งที่เขาแบบ หิวไม่มีของกิน ยูจะทำยังไงคะ
แต่ลูกจะไปซื้อของกินให้เพื่อน
จริงเหรอ
ใช่กับแม่
จริงอ่ะ เก่งจังเลย
เฮ้ย
แล้วถ้าเพื่อนแบบว่าไม่มีชุดไปโรงเรียนเพื่อนร้องไห้อย่างนี้ล่ะ
ที่ให้ดูตัด
ซื้อโลตัสให้เลยเหรอหรือว่าซื้อชุดให้
ไม่ใช่ดูตัด
ซื้อชุดที่โลตัสให้อ๋อตกใจหมดเลยว่าซื้อโลตัสให้
ใช่ที่ดูตัดให้
ช่วยเหลือเพื่อน
แต่ ดูจะซื้อให้เพื่อน
ช่วยเหลือเพื่อนใช่ไหมอายุจะเอาตังค์จากไหนอะคะ
จากมันนี้เลย
แล้วมามีเอาตังค์มาจากไหน
มันไม่มีตังค์ ไม่ได้ยินอินมีดาลี่ปีตังไหนดูไปขอ
อืมอืม